สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออเดอร์นะคะ ของคุณแม่นานานะคะ นี่นะคะกล้วยก็ยี่สิบหวีนะคะ หญ้าสี่สิบมัดนะคะ ให้กับพี่พลายบัวทองนะคะ ส่วนในรถเข็นนี้จะให้พี่พลายบัวทองนะคะกล้วยสิบหวีนะคะ แล้วก็หญ้านะคะ แล้วแม่ควานก็จะแบ่งกล้วยให้กับปู่คำแก้วด้วยนะคะ ให้ปู่คำแก้วด้วยสิบหวีนะคะแม่จ๋า นี่นะคะ กล้วยจะให้ปู่คำแก้วนะคะ เดี๋ยวไปหาปู่คำแก้วกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากล้วยมาให้ปู่คำแก้วทานด้วยนะคะ แบ่งปู่ด้วยปู่จะได้ทานนะคะ แบ่งกันนะคะ กับพี่พลายบัวทองนะคะ คนละสิบหวีนะคะ อ๋อฮะฮะฮะ เดี๋ยวให้ควานให้นะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวให้ควานให้นะคะ
เอา
ไอ้หยิบพอแห้งแล้วไอ้นนนี่
ขอบคุณครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมากๆนะครับผมเมตตาปู่คำแก้วนะครับผมครับ
นี่นะคะ คุณแม่นานานะคะ ท่านได้สนับสนุนกล้วยมาให้กับพี่พลายบัวทองยี่สิบหวีนะคะแม่ควานก็ได้แบ่งปู่ด้วยนะคะสิบหวีเชือกละสิบหวีนะคะ
ครับ
ให้ปู่ได้ทานด้วยนะคะแม่จ๋า
ปู่ยังไม่หายเจ็บขาเลย
ปู่ก็ยังไม่หายเจ็บขานะคะอุ้ยดูนะคะ ปู่บอกว่าออกไกลๆพวกเอง ไม่ใช่พี่พลายบัวทองเด้อจะไปแย่งกินกล้วยกับเขานะคะ เด็กๆนี่ เดี๋ยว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  ปู่บอกว่าอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อร่อยไหมปู่อร่อยไหม อร่อยไหมปู่อร่อยไหม
นี่ผ่านมาแล้วครับผ่านปู่คำแก้วมาแล้ว
อย่าอึ้งอังอย่าอึ้งอัง
นี่ สวัสดีครับผม
ดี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 
อ่ะสวัสดีครับผม เอาสวัสดีครับผมจะไปกับยายสวัสดีครับผม
ดีดี ส
สวัสดีครับผมดีๆลูก
สวัสดีครับผม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยกับก้าวไป
ปู่ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ถูกใจได้ของหวานนะคะบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพนะคะ จะได้แข็งแรงนะคะ จะได้แข็งแรง อร่อยไหมปู่อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยมากๆเลยครับกราบขอบคุณแม่นานามากๆเลยนะคะ ดูทำไม
เดี๋ยวตอนเย็นเย็นนี้ก็ปลูกอะไรสดเหมือนกันนะครับผม ไม่ได้หลายหลายวันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บแขนเจ็บขาแล้วไม่ทำอะไรนะครับ
ดูนะคะ โชว์ ปูตานยังอร่อยนะคะ ปู เดินออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยนะคะ จะได้
เจ็บเจ็บขาหน้าครับคุณแม่
ด้านซ้ายด้านขวานี่
ด้านซ้าย ทีแรกเป็นขางข้างขวาข้างขวาหายแล้วตัวนี้อยู่ข้างซ้าย
นอนข้างไหนก็จะเป็นข้างนั้นแหละ
ทีแรกเป็นข้างซ้าย พอเป็นข้างขวา
คุณปู่นี่นอนนอนนอนเช้าอ่ะพี่พลายบัวทองพี่พลายบัวทองนอนเร็วมากเลยพี่พลายบัวทองนี่ตั้งแต่ได้ทรายมานะคะ ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยนะคะหนุนหมอนของคุณแม่นานาเลยนะคะ ถูกใจพี่พลายบัวทองมาก
นี่ก็นอนนอนช้า
แจ้ง ว่าว่าสว่างขนาดไหนพี่พลายบัวทองก็นอนนะทุกครั้งจะนอนช้านะคะ ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งตีสองนี่ก็ถึงจะนอนนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเอากล้วยด้วยว่ะเธอกล้วยอ่ะ กล้วยเธอจะไปป้อนช้างใช่ไหม ให้ทุนไปหากำไรเอาเอง กำไรหาเอง เอาตะกร้าออกมา
อัน อันนี้มดคาโค้งครับ
เอาเอาปูหมดแล้วนะคะให้แม่จ๋าปูหมดแล้วเดี๋ยวไปป้อนพี่พลายบัวทองต่อนะให้แม่
ขอบคุณครับด้วยครับสวัสดีครับผม
ครับก่อนปูครับคุณแม่นานาด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่นานาด้วย
ครับ ครับครับดีครับผมครับผมครับ ครับสวัสดีครับผมครับผมครับผมครับ
ครับผมครับโอ้ถ้าครับนะคะแม่จ๋าครับแบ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 บโบเบแล้วไม่มีแล้วไม่เหลือแล้ว
ผมครับ เพิ่มเติมครับว่า ขาครับผมขายังไม่หายดี
ใครมาหาโบเบแล้วโบเบแล้ว เดี๋ยวทางนู้นพูดอะไรเนาะ
สี่แล้ว
ก็จะแบ่งให้ แบ่งให้กับกับกับพลายจำปาด้วยนะคะไม่คล่องนะคะไม่คล่องไหมแม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่นะคะ แบ่งให้ด้วยนะคุณแม่จ๋าแม่ควานก็แบ่งกล้วยให้เขาด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะแม่แม่
แล้วก็แบ่งหญ้าให้ด้วยนะคะสิบมัดนะคะ เพื่อจะได้ต่อทุนนะให้แม่จ๋าให้เขาไปต่อทุนไม่ใช่อะไรนะให้แม่จ๋าจะได้ทุนต่อไปนะคะ
อืม
ส่วนในรถเข็นก็จะเป็นของพี่พลายบัวทองนะคะ ส่วนปู่คำแก้วแบ่งให้แล้วนะคะสิบหวี
ตัดหญ้ากลับมาเมื่อกี้ มาไหมนี่
กี่หวีครบหรือยัง หกหวีอะครบหรือยัง
ครบแล้ว
โอเค ครบแล้วก็ไปป้อนได้เลย ไปถ่ายคลิปเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปป้อนพี่พลายบัวทองกันนะคะ ส่วนทางนี้ก็ไปป้อนเองเด้อ
อ่ายังก็ โทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่
โอเค ก็ชาร์จแบตเธอก็ต้องถ่ายเวลาเธอจะป้อนเธอก็ต้องถ่ายคลิปไว้ให้เนี่ยเห็นไหม
อ่าถ้า สักนิดสักนิดเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ก่อน
ถ่ายคลิปเลย อ่ะพี่พลายบัวทองกับการรถเข็นเด้อแม่แม่ กราบขอบคุณแม่นานามากๆนะคะ ที่เมตตาครอบครัวพลายบัวทองนะคะ ช้างพิการขาได้ทานนะคะกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่พลายบัวทองขอบคุณครับก่อนเร็ว ครับด้วยครับ ครับขอเสียงหน่อยครับ ไม่ใช่ให้ถอยครับก่อนครับ ครับด้วย ครับ ครับก่อนเร็วครับ ครับด้วย ขอบคุณครับ ครับก่อนขอบคุณครับ แม่พระของชาวช้างนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณแม่จ๋ากราบขอบคุณคุณแม่นานามากๆนะคะ ที่เมตตานะคะ พี่พลายบัวทองช้างพิการขานะคะได้ทานผลไม้นะคะ บำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพนะคะกราบขอบคุณมากๆค่ะโชว์ขาที่ให้แม่ๆดูด้วยนะคะพี่พลายบัวทอง โชว์ความปังให้แม่ๆดูนะคะ ดูนะคะว่าห้าวว่าซ่าขนาดไหนนะคะ โอ้โห กล้วยหมดแล้วก็ตามด้วยหญ้านะคะทีนี้ โยนกล้วยเข้าปากหมดแล้วก็ตามด้วยหญ้านะคะดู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  เก็บหอบ หอบเร็ว หอบไป หอบ หอบไปแล้วหอบ อืม ขอบคุณมากครับไปหอบเร็วหอบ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  หอบแม่จะรถเข็นออกแล้วเร็วๆหอบ หอบเร็ว จะหอบไม่หนีหอบไม่หนีถ้าไม่หอบจะเอารถเข็นออกเลยเด้อหอบ หอบเร็ว